สวัสดีค่ะ เธอรู้ไหมโลกเรามันเริ่มจะร้อนขึ้นทุกวัน ก่อนน้ำแข็งยักษ์มันก็เริ่มที่จะหลุดลาย แต่ตัวฉันทุกวันหัวใจก็เริ่มจะหวั่นไหวใจเคยแข็งแล้วไงทุกวันเริ่มจะร้อนเพราะเป็นเธอใช่คือเธอ โอ้ ถึงมีอาการแปลกๆมันแทรกในใจเกิดอะไร โอ้ อากาศวันนี้มีความรักนองอยู่บางพื้นที่ความคิดถึงเธออยู่เป็นหย่อมหย่อมมีฟ้าสวยมีแดดใสมันอันตรายไหมที่เธอจะมีความแปรปรวนบ้างหรือเปล่าอุณหภูมิคิดถึงเขากี่องศาฝากท้องฟ้าบอกกันนะอย่าปล่อยให้ฉันต้องรอเดี๋ยวฉันจะกลายเป็นคนขี้ช้าเห็นใครเดินควงกันมาแล้วฉันมันไส้เข้ามาเต็งเต็งเต็งมันเป็นยังไงเห็นใครคุยกันและฉันหงุดหงิดป้อนข้าวป้อนน้ำกันอย่างที่เห็นไม่จะกินกันเองไม่เป็นไงฝนตกกลางร่มอันเดียวเดินด้วยกันดูสิดูทำไม่ได้ โอ้ โอ้ เพราะเป็นเธอใช่คือเธอ โอ้ ถึงมีอาการแปลกๆมันแทรกในใจเกิดอะไร โอ้ อากาศวันนี้มีความรักนองอยู่บางพื้นที่ความคิดถึงเธออยู่เป็นหย่อมหย่อมมีฟ้าสวยมีแดดใสมันอันตรายไหมที่เธอได้มีความแปรปรวนบ้างหรือเปล่าอุณหภูมิคิดถึงเขากี่องศาฝากท้องฟ้าบอกกันนะอย่าปล่อยให้ฉันต้องรอเดี๋ยวฉันจะกลายเป็นคนขี้ช้าเห็นใครเดินควงกันมาแล้วจะมันไส้เข้ามาเต็งเต็งเต็งมันเป็นยังไงเห็นใครคุยกันแล้วฉันหงุดหงิดป้อนข้าวป้อนน้ำกันอย่างที่เห็นมันจะกินกันเองไม่เป็นไงฝนตกกลางร่มอันเดียวเดินด้วยกันดูสิดูอากาศวันนี้มีความรักคะนองอยู่บางพื้นที่ ความคิดถึงเธออยู่เป็นหย่อมหย่อมมีฟ้าสวยมีแดดใสมันอันตรายขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ อุณหภูมิคิดถึงเขากี่องศาบางท้องฟ้าบอกมานะอย่าปล่อยให้ฉันต้องรอเดี๋ยวฉันจะกลายเป็นคนคิดช้าเห็นใครเดินควงกันมามันไส้คำว่าเต็งเต็งเต็งมันเป็นยังไงเอ็งเพลงคุยกันและหงุดหงิดปอดข้าวปอดน้ำเป็นอย่างที่เห็นกินกินเป็นเองไม่เป็นไงฝนตกกลางร่มอันเดียวเดินด้วยกันดูสิดูทำไปได้ โอ้ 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 ขอบคุณค่ะ
และนี่คือเพลงของน้องยีนครับขอเสียงดังๆให้น้องยีนอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องยีนนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำตัวกับทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ในงาน Idol Exchange สักนิดหนึ่งดีกว่าเผื่อใครยังไม่รู้จักว่ายีนคือใครครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ยีนปพิชยาจากค่าย Khaosan Music ค่ะ ก็ยินดีที่รู้จักทุกๆคนนะคะ
สวัสดีนะครับน้องยีนครับเพลงเมื่อสักครู่เป็นเพลงที่มีชื่อว่า
เพลงอากาศแปรปรวนค่ะ
ซึ่งเป็นซิงเกิลแรกของเรา
ใช่ค่ะ จริงๆตอนนี้ยังไม่ปล่อยอย่างเป็นทางการนะคะ
ใช่ไหมฮะ ยังไม่ปล่อยเป็นทางการด้วย
ใช่ Official MV จะออกในปีหน้า
วันไหนเอ่ย
ย
บอกได้ไหมั
งขออุบไว้ก่อนละกัน
เนี่ยทุกคนที่มามีแต่คนบอกอุบนู่นอุบนี่อ่ะทุกวงเลยอ่ะ
โอ้ยแต่นี่พิเศษมากเลยนะคะ เพราะว่าหนูนำมาโชว์ที่นี่เป็นที่แรกเลย
แสดงว่าเพลงนี้ First Stage ที่นี่ที่แรกเลย
ใช่ค่ะ หนูตื่นเต้นมาก
โอ้โห ชอบไหมครับชอบไหมเพลงแรกอากาศแปรปรวนชอบนะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าใครชอบอากาศแปรปรวนของน้องยีนสามารถติดตามได้เร็วๆนี้เดือนหน้าถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเดือนหน้า
มิวสิกวิดีโอที่จะปล่อยเนาะมกราคม
ใช่แล้วค่ะใช่
ช่องทางไหนบ้างครับที่น่าจะสามารถติดตามได้
ก็สามารถนะคะติดตาม Official MV นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Khaosan Music นะคะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามส่วนตัวนิดนึง
ครับ ขายเลยขายเลย
ก็สามารถติดตามหนูได้นะคะที่ Instagram นะคะ yean_ppcy นะคะ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ ยีนปพิชยาค่ะ
เอาละครับใครรักใครชอบน้องยีนฟังเพลงเมื่อกี้ชื่นชอบมากติดตามชมกันได้ MV เดือนมกราคมนี้
ใช่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่ไปรอลุ้นกัน
ใช่
กด subscribe ไว้กระดิ่งเตือนไว้กระดิ่งเตือนไว้
ใช่กดแจ้งเตือนไว้เลยนะคะ
นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันมิวสิกวิดีโอแล้ววันนี้ Khaosan Music ไม่ได้มาแค่น้องยีนคนเดียวถูกไหมฮะ
ใช่แล้ววันนี้พกเพื่อนมาด้วยอีก2คนค่ะ
อีก2 คนและพี่ได้ยินว่ามีใครส่งอะไรสกสอีเมลทางไกลอะไรมาสักอย่างด้วยเดี๋ยวเราไปรอดูหน่อยไหมว่าใครส่งอะไรมาของ Khaosan Music
โอ้ ย ใช่ใช่ ใบให้ว่าเป็น รุ่นพี่ในเครือค่ายเดียวกัน
โอ้รุ่นพี่ค่ายนี้เยอะด้วยไง
ค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์
ไม่รู้คนไหนบ้าง
เคยมางานนี้ด้วยเคยมางานนี้ด้วย
พี่ก็ว่าคุ้นๆอยู่อ่ะ
เป็นใบอีกไม่ได้แล้ว
ไปรอดูหน่อยไหม
<laughs> รอดูเลยก็ได้
อ๋อหรือว่าน้องยีนจะยิงว่า
ใบอีก ใบเลยเปิดเลยเป็นบอยแบนด์4คน
บอยแบนด์4คน
เยอะอยู่นะ
เอาละสิอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปรอดูดีกว่าบอยแบนด์4คนจากทาง
ใช่ค่ะ
Khaosan Music หรือข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์วันนี้มีอะไรมานะครับตรงนี้เนาะ
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา 4MIX ครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่เม็กซิโก ก็น่าเสียดายมากๆนะครับ ที่วันนี้เราไม่สามารถที่จะไปร่วมงานได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะส่งตัวแทนไปนั่นคือน้อง
น้องวีวี น้องตู้เพลง แล้วก็น้องยีนครับ จากค่าย Khaosan Music
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆ3คนนี้ด้วยนะครับ
เย้
หนาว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 
สู้ๆครับสู้ๆ
ขอเสียง MBK Center แล้ว เยี่ยมมาก เราเป็นคนไม่ดีอายุก็แค่เท่านี้ทำอะไรคงไม่จริงจังใครจะพูดไรไม่สำคัญไม่แค่ไม่เคยฟังเดี๋ยวจะทำให้รู้สักวัน จะทำอะไรก็กลายเป็นผิด yeah ทำอะไรไม่เคยถูกสักทีอู้ตัดสินกันมาแล้วไม่ชอบกันมาแล้วต้องหาคนแพ้อย่างนี้ก็ไม่ใช่ยังไงถึงจะชอบวะพูดมากเรื่องนี้ซ้ำซากไม่รู้จริงก็ไม่ต้องพูดมากอ่ะ โลกนี้มีแต่คนที่คอยจะใส่ร้ายถ้าฉันพูดความจริงจะมีใครฟังไหม บอกฉันว่าไม่ดีอยากให้รู้สักทีคนอย่างฉันมันไม่ได้เหมือนใคร ไม่รู้อะไรก็เข้ามาตัดสินมองกันผิดไปจากคำที่ได้ยินบอกฉันเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้คิดอะไรก็คิดไปเดี๋ยวคงจะได้รู้กัน คิดนะนะ no This is for me คิดนะนะ no เราว่าคิดผิด มีแต่คำสบประมาททำตัวเป็นนักวิจารณ์บอกว่าไม่ดีเกินยังขาดบอกให้รีบพยายาม คิดว่าเป็นอย่างนู้นอะซึ่งก็ได้เป็นอย่างนี้ นอกก็ไม่ได้เลยเนี่ยลดลดฟังกับอคติ โลกนี้มีแต่คนที่คอยจะใส่ร้ายถ้าฉันพูดความจริงจะมีใครฟังไหม บอกฉันว่าไม่ดีอยากให้รู้สักทีคนอย่างฉันมันไม่ได้เหมือนใคร ไม่รู้อะไรก็เข้ามาตัดสินมองกันผิดไปจากคำที่ได้ยินบอกฉันเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้คิดอะไรก็คิดไปเดี๋ยวคงจะได้รู้กัน คิดนะนะ no This is for me คิดนะนะ no เราว่าคิดผิดมันแค่น้ำลายไม่มีค่าฉันได้ฟังแค่นี้สบายยังทำได้ฉันไม่พังดูถูกเข้าไปไม่เป็นไรฉันจะทำ อย่าคิดเองแบบนั้นดิคิดผิดแล้วก็ไปคิดใหม่ ฉันเป็นคนที่เจ็บแล้วจำดูหน้าคำที่เธอกลับมาเสียน้ำลายเพื่อสนทนากับคนอย่างเธอไม่เอาดีกว่า ช่วยทำได้ไหม เธอจะยังมีอีกไหม อยากจะบอกให้เธอให้ฉันรู้ที กลับมาทำ เธอต้องการรัก เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 เธอต้องการรัก เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 ฉันไม่ได้งงงมงายเธอทำร้ายจะไม่มีอีกครั้ง แค่นี้ก็เกินพอให้เข้าใจว่าเธอเป็นคนแบบไหน Get my way, get my way Get my way, get my way Get my way, get my way We just wanna show you something. ดำดาดีดาดีดำดาดีดาดีดา ดำดาดีดาดีดำดาดีดากลับมาทำไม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  เธอต้องการรักเธอต้องการรักเธอจะเอาไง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 กลับมาทำไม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  กลับมาทำไม
โอ้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงดังๆให้กับน้องทั้ง 3 คนอีกครั้งจาก Khaosan Music ครับ
สุดยอด
ครับผม
เพราะมากนะครับ
ร้องเพราะมากเลยเนาะ
มากนะครับ
ขอบคุณค่ะมากด้วยเท่มากด้วย
มาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ
เป็นครั้งแรกจริงๆ ได้มีโอกาสมาดูพี่ๆ วง 4MIX แล้วก็พี่ๆ วงอื่นๆ บ้างแล้ว
ครับ
ครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ on stage เลยวันนี้
ใช่ใช่ค่ะ เป็นครั้งแรกของพวกเราที่ได้ on stage ของค่าย Khaosan Music ด้วยค่ะ
ครับ
ก็พวกเราเป็นทีมแรกๆเลยที่ได้แบบมาโชว์ค่ะ
สงสัยเรื่องหนึ่งพี่ 4MIX ไปทำอะไรเม็กซิโกกันครับ
อุ้ย
บอกได้ไหมเอาอีกแล้ว หรือจะมีความลับกับพี่อีกแล้ว ยีนน่ะ
ความลับเยอะ
โอ้โหวันปล่อย MV ยีนก็ไม่บอกอะไรพี่อ่ะ
ในตรงนี้มีใครเป็นแฟนคลับ 4MIX ไหมคะ
ไหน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 ทราบไหมคะว่าพี่ 4MIX ไปทำอะไรที่เม็กซิโก
ที่ถามนี่เพราะพวกเราไม่ทราบนะคะเลยถาม
ขอบคุณมากครับผม
ไม่ทราบนะคะ
เขามีภารกิจอันยิ่งใหญ่
ภารกิจอันยิ่งใหญ่
อ๋อที่ประเทศนู้นเขาเรียกตัว
โดนเรียกตัวเหรอครับ
จะไม่หมายถึงว่าเรียกตัวไปทำหน้าที่สำคัญบางอย่าง
ใ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่ผมได้ยินว่าหนึ่งคนเป็นนักมวยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีคนเป็นนักมวยในนี้เหรอครับ
โอ้
น้องวีวีเป็นนักมวยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นนักมวยอาชีพค่ะ แล้วก็มาเป็น
อ๋อนี่
อาชีพนักมวย
ศิลปิน
โอ้นี่เรียวตาก็เป็นนักมวยนะครับ
อาชีพ สมัยก่อนครับเวลาอยู่ญี่ปุ่นผมก็เป็นนักมวยอาชีพแต่ไม่กล้าต่อยนะครับ
จริงเหรอคะ อ๋อ อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่กล้าไม่กล้า
อย่าไปทำร้ายเรียวตานะเรียวตาไม่ได้ต่อยมวยนานแล้ว
โอ้สุดยอด
มาซ้อมกับหนูไหมคะ
เอ๊ะ
มาซ้อมกับหนูไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เบา
อยากเล่น
ไม่เป็นไร
ใจเย็นนะครับวันเดือนนี้เดือนแห่งความสุข before Christmas เราหวานหวานเราน่ารักน่ารักกันดีกว่าเนาะ
สุดยอด แล้วก็ติดตามช่องไหนดีนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วผลงานของพวกเรานะคะก็สามารถติดตามได้ทาง Official ของเพจ Khaosan Music นะคะทุกช่องทางเลยแล้วก็สามารถ
ครับ
search ได้แบบตู้เพลงยีนวีวีอย่างงี้ก็จะเจออยู่แล้วในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
ใช่
หาย
ติดตามได้
ค่ะความจริงพวกเราก็ไม่ได้เป็น girl group หรืออะไรนะคะพวกเรา
ใช่
ใช่ค่ะ
เป็นศิลปินเดี่ยวกันค่ะ
ความจริงแล้วพวกเราเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ
ใช่แต่ว่ามันมีโปรเจกต์มาพวกเราก็เลยต้องแบบมารวมกัน
แต่ว่าวันนี้เป็น ใช
ซึ่งแบบ
่เป็นโปรเจกต์พิเศษ
พวกเราทำได้ดีไหมคะ ทำได้ดีไหมคะ
เอ้ย
พอได้ไหมฮะเพลงเมื่อกี้ 4MIX เนาะ
อันนิ้วโป้งแบบนี้เอาแบบนี้ไม่เอานะคะแบบนี้ไม่เอานะ
ชูขึ้นนะชูขึ้นชูขึ้น
โชว์ขึ้นต้องโชว์ขึ้นนะใช่พวกเราซ้อมกันแค่รวมๆแล้วไม่ถึงอาทิตย์เนาะที่ซ้อมโชว์
ชูขึ้นชูขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่
นี้กันออก
ไม่
ค่ะ
มานะคะ
ถึงอาทิตย์แล้วพี่ 4MIX ก็แบบท่ายากเหลือเกิน
ยากเหลือเกิน
โอ้ทุกคนที่ทุกคนเห็นอาจจะคิดว่ามันคือเรื่องง่ายๆใช่ไหมคะแต่หนูบอกเลยว่ามันค่อนข้างยากมากเพราะด้วยความที่พี่โฟมิกเขาเป็นคนที่เต้นแข็งแรงร้องก็แข็งแรงเป็นวง
ครับ ใช่ครับ
performance ดีมาก ซึ่ง
ครับ
เราก็ต้องพยายามทำไม่ให้เสียชื่อรุ่นพี่ให้เขาภูมิใจที่เขาส่งเรามาหน่อย
ใช่ค่ะ
ส่งเรามาเหรอ
เออใช่เขาส่งเรามา
พี่เขาส่งเรามาเลยโอเค
ส่งกำลังใจมาจากเม็กซิโกเลยด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องติดตามกันแหละทั้งพี่ๆ
สุดยอด
4MIX ที่อยู่เม็กซิโกว่าเขาไปทำอะไรกันแน่เพราะว่าน้องยีนไม่บอกพี่นะครับและรวมไปถึง MV ของน้องยีนเช่นเดียวกัน
น้องยีนที่หนูก็ไม่บอกพี่เหมือนกัน
ที่ก็ไม่บอกเช่นเดียวกันว่าจะปล่อยวันไหนในเดือนมกราคมแต่ติดตามได้แน่นอนในช่องทางของ
ใช่ค่ะ
ข้าวสารมิวสิกค่ะ
ค่ายข้าวสารมิวสิกค่ะ
ข้าวสารมิวสิกโอเค
เอาละครับ มีใครอยากฝากผลงานอะไรทิ้งท้ายไว้ไหมครับแต่ละคนเชิญได้เลยครับ
ก็จริงๆงานนี้ต้องขอบคุณพี่กุ้งนะคะแล้วก็ขอบคุณทาง
ครับ
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็
MBK Center ด้วยนะคะที่
ที่สำคัญเนี่ยขาดไม่ได้เลยหนูต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ที่มายืนอยู่ที่มานั่งดูอยู่ที่นี่ที่อยู่กับพวกเราตั้งแต่ต้นเพลงจนจบเพลงขอบคุณจริงๆ
จนจบเลยนะคะก็
อ่ะ
ใช่
ใช
คำนับหนึ่งครั้งหนึ่งสองสาม
่
อะไรอ่ะ
น่ารัก
ไม่นัดด้วยนะโอเคค่ะ
น่ารักน่ารักน่ารัก นะ
ใช่
ยัง
ครับ
ค่ะก็
ไงฝากพวกเราด้วยเนาะข้าวสารมิวสิกนะคะ
ใช่ก็ใช่ค่ะ ก็หวังว่าพวกเราจะได้กลับมาอีกนะคะ ก็หวังแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมาดูพวกเราอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่นะเดือนหน้าอาจจะได้เจอใครใน Khaosan Music เพิ่มเติมอีกก็ได้หรือเปล่า
อุ้ยบอกไม่ได้หรือเปล่า
บอกไม่ได้อีกแล้ว นะหรือเราจะมีแมตช์พิเศษต่อยมวยระหว่างเลียวตะกับวีวีบนเวทีหรือเปล่า
บอกไม่ได้อีกแล้ว
บอกไม่ได้เดี๋ยวบอก ทีหลังบอกอะไรพี่บ้างนะมาแล้วบอกกันบ้างนะครับเอาละครับเพราะฉะนั้นนะครับขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับสาวๆทั้ง 3คนจากข้าวสารมิวสิ
ค่ะ บ๊ายบา ย สวัสดีค่ะ
ก
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกนะ